แม้ว่า Mini Countryman โฉมใหม่สเปคไทยจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆ แต่ก็จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือก เอาแล้วมันต่างกันตรงไหนไปดูกันเลย เริ่มกันที่การตกแต่งภายนอกกันก่อน สิ่งที่เห็นสังเกตได้เลยก็คือ ตัวเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งสีดำ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยขอบสีอมทองหน่อย ตั้งแต่ตัวกระจังหน้าไปจนถึงชายล่างอีกด้วย เท่านี้ยังไม่พอตัวล้ออัลลอยเอง ในรุ่นเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับขนาด 18 นิ้วแบบ 6 ก้านที่มีดีไซน์เรียบหรูเหมือนกับรถบ้านฝั่งญี่ปุ่นเลย แต่พอเป็นล้อ 19 ปุ๊บ โอ้โห ดีไซน์นั้นจะดูเฉียบคมมากๆ แม้จะไม่เท่าล้อ 20 นิ้ว แต่อย่างน้อยดีไซน์นั้นก็จะดูแปลกตาอย่างเห็นได้ชัด ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดต่างคลาสสิกสำหรับรถระดับนี้ นั่นก็คือหลังคา panoramic moonroof นั่นเอง แน่นอนว่าจะให้มาเป็นแบบบานใหญ่โตสะใจเลย นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการเปิดให้สามารถรับลมได้อีกด้วย พอมองข้างในปุ๊บจะเห็นว่าตรงหลังคานั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว ทั้งบริเวณเสาหน้า และบริเวณพื้นที่เป็นหลังคาทั้งหมด เรียกได้เลยว่าออปชั่นเดียวสร้างจุดต่างได้เยอะขนาดนี้เลยจริงๆสำหรับเบาะนั่งในตัวเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับวัสดุผ้าสลับหนังตกแต่งด้วยสีดำตัดน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะอัปเกรดเป็นแบบหนังล้วนๆเลย แต่คราวนี้ก็จะมาพร้อมกับสีน้ำตาลที่ดูไฮโซกว่าเดิมอีกด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบความขรึมแล้วก็จะมีสีดำให้เลือกอีกเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นตัวเบาะก็จะมาเป็นแบบ JCW Style ซึ่งก็คือเบาะสปอร์ตนั่นเอง อ้าว แล้วมันต่างกับเบาะธรรมดาตรงไหน อ่ะ ลองเทียบให้ดู จะเห็นได้ว่าเบาะฝั่งซ้ายจะมีความปราดเปรียวน้อยกว่า ไม่มีส่วนที่เป็นพลาสติกสำหรับเว้นช่องในการปรับพนักพิงศีรษะอีกด้วย และตัวลวดลายเบาะนั้นก็จะมีความต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง ฝั่งพวงมาลัยเอง แน่นอนว่าก็ต้องมาเป็นแบบทรงสปอร์ตยังไม่พอ ยังมีการติดตั้งระบบอุ่นอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าประเทศเมืองหนาวนั้นจะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้มากๆ เพราะว่าเวลาขับรถไปปุ๊บรู้สึกเกร็งมือเวลาหนาวใช่ไหมล่ะ ดังนั้นออปชันนี้จะช่วยบรรเทาได้อย่างดี แต่สำหรับประเทศไทยที่เป็นเมืองร้อนนั้น อาจจะได้ใช้เฉพาะในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นจริงไหมล่ะ มาถึงออปชันยอดฮิตที่หลายค่ายตัดออกเพื่อทำราคา นั่นก็คือ Head Up Display นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการนำจอกลางนั้นมาอยู่ที่ตรงหน้าคนขับโดยเฉพาะ มีข้อดีที่ว่าคนขับนั้นจะละสายตาน้อยลงอีกด้วย แต่หลายคนนั้นอาจจะชอบมองจอกลางเพราะมันเท่ดีว่าไหมล่ะ แต่หลายคนนั้นอาจจะชอบมองจอกลางมากกว่าเพราะว่าเป็นมาตรวัดหลักนั่นเอง ถ้าให้ Head Up Display กับหลังคา panoramic แล้วลำโพงดีๆทำไมให้ไม่ได้ล่ะ ดังนั้นรุ่นท็อปสุดจึงมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon ซึ่งแน่นอนว่าจะมีการขับเสียงดีกว่าตัวธรรมดา แต่จะมากแค่ไหนต้องไปลองฟังเองนะครับสำหรับขุมพลังก็ยกมาจาก X1 เลย เป็นเบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Steptronic มีเฉพาะขับเคลื่อน4ล้อ All 4 เท่านั้น สำหรับราคาก็จะมีดังต่อไปนี้ ในเมื่อราคาต่างกัน 200,000 บาททำให้ตัดสินใจได้ว่าจะเอาความเรียบง่ายหรือออปชั่นครบครันกันแน่ แต่เดี๋ยวก่อนไม่อยากรู้หรอว่าตัว Countryman EV นั้นมันต่างกับรุ่น Highline ตรงไหนไปดูกัน เริ่มจากลายล้อที่คราวนี้จะอัปเกรดเป็น 20 นิ้ว แถมมาเป็นแบบ 6 ก้านลายใบมีดที่ทำให้ตัวรถนั้นดูเฉียบคมขั้นสุดอีกต่างหากสำหรับสีตัวรถก็จะมีเพียงแค่สีโปรโมทอย่างสีเขียว Smoky Green เท่านั้น ส่วนสีที่เหลือก็จะถูกตัดออกไป แต่ไม่แน่นะ ถ้าเกิดปรับอุปกรณ์ครั้งต่อไป อาจจะมีสีอื่นก็เป็นได้ ดีไม่ดีอาจจะเอามาประกอบไทยซะด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าเบาะนั่งก็จะมีสีน้ำตาลให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานก็จริง แต่คราวนี้จะไม่สามารถเลือกสีดำได้ ถ้าเกิดอยากได้ไปเล่นตัวประกอบไทยเท่านั้น น่าเสียดายที่ว่าตัวเบาะหลังจะไม่สามารถปรับเลื่อนได้ ซึ่งพอเข้าใจเหตุผลอยู่ เนื่องจากว่าพื้นฐานงานวิศวกรรมนั้น ก็จะเน้นไปที่ตัวสันดาปเป็นหลักทำให้การติดตั้งแบตเตอรี่นั้นมันสามารถทำได้ก็จริง แต่ต้องแลกด้วยออปชั่นบางอย่างที่หายไปนั่นเอง ใครที่เบื่อแผนที่สไตล์ Apple CarPlay และ Android Auto Mini เองก็จะมีแผนที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้เท่านั้น ยังไม่พอครับ ยังมีการนำทางระบบ AR อีกด้วย ซึ่งจะจำลองถนนจริงทำให้การนำทางนั้นแม่นยำกว่าเดิม แม้ว่ากล้องบันทึกภาพขณะขับขี่ มันจะกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในอนาคต แต่สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีการฝังในมาให้เลย โดยจะใช้กล้องอีกตัวที่มีหน้าที่บันทึกภาพขณะขับขี่ ซึ่งเป็นคนละตัวกับที่ใช้ใน ADAS นะอ้อและจะสามารถบันทึกได้ถึง 4 มุมมองอีกด้วย ส่วนระบบช่วยถอยจอด แน่นอนว่าจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพให้สามารถทำงานได้ดีขึ้น แน่นอนว่าทำงานร่วมกับกล้องรอบคัน และที่สำคัญสามารถช่วยถอยจอดอัตโนมัติตามระเบียบสำหรับขุมพลังก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 66.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิด 494 นิวตันเมตร โดยมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะอยู่ทั้งด้านหน้าและหลัง จึงทำให้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ All 4 โดยตัวแบตนั้นชาร์จ AC อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ DC 130 กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลสุด 432 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP และแน่นอนว่าก็ต้องมีการติดเสียงเพื่อให้คนรอบข้างได้ยินอีกด้วย ด้วยราคาต่างกัน 600,000 บาททำให้ต้องเลือกว่าจะเอาเวอร์ชัน Highline ที่มีของครบครันในระดับหนึ่งบนขุมพลังสันดาปหรือจะเอา Electric ที่เป็นไฟฟ้าล้วนๆ ข้าวของก็เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่สีตัวรถไม่เยอะอย่างที่คิด แต่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือรอให้รุ่น Countryman EV ประกอบไทยก่อน และจะได้ราคาที่ถูกลงได้อีก มาลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่